เจ็ด เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับนก หงส์หยก หนึ่ง นกหงส์หยกมีถิ่นกำเนิดอยู่ในทุ่งหญ้าของประเทศออสเตรเลียพวกมันใช้ชีวิตกันเป็นฝูงใหญ่ในธรรมชาติ สอง จงไอปากของนกหงส์หยกสามารถบอกเพศได้ โดยตัวผู้จะมีจงออยปากสีน้ำเงิน ส่วนตัวเมียจะมีจงออยสีขาวหรือสีน้ำตาล โดยเฉพาะเมื่อถึงช่วงผสมพันธุ์ สาม นกหงส์หยกสามารถเลียนเสียงมนุษย์ได้อย่างน่าทึ่งโดยเฉพาะหากได้รับการฝึกตั้งแต่ยังเล็ก
Hello. Hello.
สี่ อายุเฉลี่ยของนกหงส์หยกอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ ปี หากได้รับการดูแลอย่างดีพวกมันสามารถมีชีวิตอยู่ได้นานยิ่งขึ้น ห้า นกหงส์หยกมีหลายสายพันธุ์ ซึ่งแต่ละสายพันธุ์ก็มีลักษณะลวดลายของขนที่แตกต่างกัน เช่นสายพันธุ์อังกฤษหรือออสเตรเลียน หก นกหงส์หยกเป็นนกที่รักความสะอาด พวกมันชอบเล่นน้ำ หรืออาบน้ำเบาๆ เพื่อทำความสะอาดขนและผ่อนคลาย เจ็ด นกหงส์หยกมีอารมณ์ความรู้สึกเหมือนสัตว์เลี้ยงทั่วไป พวกมันสามารถรู้สึกเหงาเครียด หรือดีใจ โดยเฉพาะเมื่อได้ใกล้ชิดกับเจ้าของที่ไว้ใจ